สวัสดีครับพี่น้องครับ
ไปด้วยนะ เอาไปเต้นนะ
ไปเต้นเต้น
ไปไหนนะ
ไปเต้น
เอาไปเต้น
จะเอาไปเต้นนะพะนะ ไปเต้นทั้งเวทีเลย
ไปเต้นแล้ว
ว่าสิว่าเต้นนั่นแหละที่แรกมันเรียกออกเต้นเต้น
ทางนี้ลูกตรงไป
ตรงไปตรงไป
ตรงไปค่ะ
สื่อคิงนิ่ง ผู้ปอครับสวัสดีครับผู้ปอ ครับ
เดี๋ยวทุกเช้ามาที่ได้เจอเช้าที่เจอเงาะครับ เงาะที่เล่น ตลกตลกครับ น้ำบ่ล้างน้ำบ่อาบมือก็ยังบ่อาบน้ำพี่น้องเอ้ย
กินข้าวค่ะ
สวัสดีครับ
กินข้าวค่ะ
โอ้ยอยากกินอยู่ครับ
มาแม่ มาห้ามเบ้าว่าแม่เป็นเอาไม้ร่วนอีกเด้
มาพี่มา
ขอเวลาอีก8 นาทีครับ
กลับมานะคะ
มาพี่น้องเขา มาพอกัน โอ้ฟังทางหุ่น พี่ไอ้มันต้องมุมเดียว มุมนั้นคนหลายคนหลาย
อาบจะไหนได้2 นาทีนึง
ช่องนี้เป็นช่องแอบถ่ายเลย
แล้วมาเฮ็ดรับตลอดนี่ล่ะ เขามานั่งมือนั่นน่ะ นี่ล่ะ
โอ้ยพี่น้อง
จะเสียปักผม เอาอีก มาหาอีกแล้วพี่อีกแล้ว
ลูกพี่ลูกพี่เขาเสียบปลั๊กไป
เก่งมากเลย
เปิดพัดลม เอ้ยปวดขาดิ คือพ่อเจ้าของตอนอายุ15 16มาบ่ปวดขาปวดแขน เอา ตัดผม เอา
ไปบ่ได้
มามุย มามุยเก่งมากเลย
โอ้ยพี่น้อง ลูกพี่ลูกพี่เขาเสียบปลั๊กไป เปิดพัดลม เอ้ยปวดขาดิ คือพ่อเจ้าของตอนอายุ15 16มาบ่ปวดขาปวดแขน เอา ตัดผม เอา
ไปบ่ได้
มามุย มามุย
<laughs> เนี่ยแม่บัด
โอ้ย
อิหยังกัน เอามันคือสิพอดี
เอาพอดีเลยเห็นบ่น่ะ
กลัวมันวิ่งพะนาวาใส่จังใดละบัด
เอากันใส่นี่เอาแขนสอด
เดี๋ยวลอง
เอาแขน
มันสิมาพอดีครับแต่บัด
ให้ปิดปาก
นี่เหรอ
ให้ปิดปาก
แต่ข้อผมเป็นเลย
ไม่เอาไปแล้วไม่มี
เอ้าสร้อยเนี่ย
มันไม่มีมันกินไม่ได้ กินไม่ได้
โอ้ยสองแสนสามเนี่ยเอาอยู่บ่
แกงเห็ดบ่มีจ้ะ
ออมใส่ผักอีเลิศ
จะไม่ใส่จังไหนนี่
นั่นแหละพี่ฟังนะ
เดี๋ยววันที่14เราจะไปสกลครับ เราจะพาไป
เออกัดตัวมัน
เออจะใส่ปอกแล้ว
มันบ่อยากเข้าวะเลยโอ้มันกลางขาบ่อยาก
โอ้ยเห็นแบบมัน
โอ้กัดแล้ว
กัดแล้ว
บ่อยากไม่มันเอาขาใส่อันนี้บอก
มันบ่อยากใส่มันบ่ใส่
กำลังมวน
ใส่เสือขาวมาหน้า
ใส่เสื้อในลูกใส่เสื้อใน
กัดแล้วกัดแล้วกัดแล้วกัดกัดเอากัด
มันบ่อยากใส่
บ่ใส่เอา
เอาละโอ้ยกระรวมกันมันก็10 นาทีแล้วนั่นน่ะเอาบ่
จับไปแล้ว
นี่
เป็นยังไงบัดนี้เว้ยขอยคือเก่งแต่ว่า
หยุดหยุดอ้าหยุดเดี๋ยวนี้
โอ้มันก็ดื้อตัวละเนาะเออเออโอ้จักพักอีเลือดบ่ออมใส่พักอีเลือดเด้หยุด
โอ้ยมันขานี่นะ
อุ้ยบ่มียันเว้ย
มันยังข้างสิอีกเด้
อุ้ยมาสู่คู่ติสู่คู่ติเออมันกัด
สวมเธอจะ
มันสู้ครูมากเลยนะ ใช่พอกัดได้เนี่ยมัน
ดื้อเนาะ
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วผลงานมาแล้ว
พ่อได้หรอบอกปอมแปม
มาได้แล้ว
พ่อได้ไปนั่นบ่ได้เดี๋ยวนี้เสียงนี้ที่ดัง
เสียงจากผู้ใหญ่บ้าน
<laughs> มันคนละเพลงโอ้ จะไปปลดมันไหมล่ะเนาะ มีไปละบัด ลากเอาหมาไปหรอก มี มันจะได้จังไง ไป หมาเสีย จูงแต่สายแม่ว่าหันไหม จูงแต่สายไหม
มันกับบ่ดิ้นบ่เฮา
แต่พ่อนบ่ดิ้นบ่เฮาวะติ โอ้ย บ่ได้แท้
เนี่ยไปห้ามคุณดิ
เนี่ย กัดสายอีกล่ะ
ให้เมียเอาไปแล้ว
มันก็บ่ดิ้นบ่เฮาก็สิบ่เอะใจอีหยังจักหน่อยแน่เนาะ หมาจังได๋จังไปเสียติ
หนูจะไปเล่นไหน หนูแล่นเลย
หนูแล่นเลย จะมันหมาก็เลยสิสับสนได้บัด
ระวังแล่นเลย แล่นไปเลยเนี่ย
มันจะวิ่งหรือมันจะไปเลย มันเป็นรู้สึกจังได๋ ตอนนี้รู้สึกจังได๋ โอเคแล้วบ่ โอเค โอ้ย อันนี้ YouTube ช่องหยังอีหล่ะ คนเก่ง
ฝากช่องแอดลำเพลิน Official ด้วย
ช่องหยังก็ลูก
แอดลำเพลิน Official
แอดลำเพลิน Official โอเคครับผม เอาไปติดตามเนาะ ตอนนี้คนติดตามหลายปานใดแล้ว จักแสนแล้ว 200,000 แล้ว โอ้ย 20,000
โอ้
อะไร
เด้อ
ฝากพี่ช่องณดลนะ
ช่องยืนหนึ่งครับ ช่องธนดลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ
ครับผม ตอนนี้ประมาณ 6-7 แสนไป
ครับ
ไปเริ่มไปติดตามช่องพี่ธนดลแล้วก็ช่องน้องแอดด้วยนะครับพี่น้องครับ สองช่องใหญ่ๆ เราไปติดตามช่องเพิ่นแล้วก็มาติดตามช่องผมน้ำพร้อมด้วยครับพี่น้องครับ แล้วก็มาถ่ายเรียวๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม อันนี้ของฝาก
อย่าไปปล่อยเสือ
ครับ น้องเฮา เอา พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> หากินง่ายเนาะ ไทเฮาก็ได้ ไปแล้วครับพี่น้อง